بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับคนเรามักจะดิ้นรน เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพ หรืออีกในหนึ่งก็เรียกว่าริสกีกันอย่างเต็มที่นะฮะ บางครั้ง กลัว กลัวว่าจะไม่ได้เงินได้ทองกลัวว่าจะไม่ได้ริสกี ก็ยอมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ ตัวเองได้มาซึ่งริสกีไม่ว่าจะเป็นการลักขโมย เล่นการพนันนะครับ แล้วก็ โกงฉ้อโกงคนอื่นหรือว่าลักขโมยของคนอื่น เหล่านี้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพหรือริสกีนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ การที่ได้มาด้วยริสกีที่ฮารอมริสกีที่มันผิดพลาดมันบาป มันก็จะเป็นริสกีบาปให้กับเรา พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพจริงๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าเราจะไม่ได้ริสกีเพราะทุกคนนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดไว้ให้กับเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าใครมีอะไรเท่าไหร่ ภายใต้กรอบการปฏิบัติ ตามอาดัตตามประเพณี นะครับในในโลกดุนยาเช่นอยากจะได้เงินก็ต้องทำงานการทำงานก็ไม่ว่าจะเป็น ทำงานโรงงานทำงานออฟฟิศทำงานเป็นเกษตรกรรมเป็นชาวประมง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันจะมา มันจะถูกกำหนดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าให้เราเลือกนะครับมันจะมีหลักอยู่นิดหนึ่งให้เราเลือกเท่านั้นเองว่าจะเอาแบบฮาลาลหรือจะเอาแบบฮารอม มาดูหะดีษเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะอะฮะดะกุมยุจมะอุคอลกุฮู ฟีบัตนิอุมมิฮิ อัรบะอีนะเยามันนุตฟะตัน คือคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะถูก สร้างขึ้นมาหรือรวบรวมเอามาเป็น เป็นเป็นเป็นเรียกว่าวิวัฒนาการการเกิดของคนฟีบัตนิอุมมิฮีใน ท้องของแม่ของเขา อัรบะอีนะเยามันสี่สิบวันนุตฟะตันเป็นอสุจิ อสุจิก็หมายความว่า ในขณะที่สามีภรรยามีเพศสัมพันธ์กันนะครับอสุจิก็เข้าไปในรถมดลูก แล้วในอสุจิก็จะมีตัวสเปิร์ม เดี๋ยวตัวสเปิร์มก็ไปเจาะที่ไข่นะครับเพราะฉะนั้นไข่ก็จะมีวิวัฒนาการ เอ่อเป็นเป็นตัวเป็นเป็นสีขาวๆนะเป็นอสุจิประมาณนั้นนะครับอยู่ประมาณสี่สิบวันด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นซุมมายากูโนอาลากอตันมิสลาซาลิก หลังจากนั้นก็ค่อยๆวิวัฒนาการจากเป็นอสุจิหรือว่าเป็นสีขาวๆเนี่ยนะครับ จนกระทั่งกลายมาเป็นเลือดก้อนใช้เวลาอีกประมาณสี่สิบวันก็คือค่อยๆแดงค่อยๆแดง นะครับจนกระทั่งกลายมาเป็นเลือดก้อน ซุมมายากูนุมุตกะตันหลังจากนั้นก็วิวัฒนาการกลายไปเป็นเนื้อก้อนนะครับเป็นเนื้อก้อน มิสลาซาลิกโดยใช้เวลา สี่สิบวันเช่นเดียวกัน รวมแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็คือว่าการกำเนิดของมนุษย์วิวัฒนาการของทารกเนี่ยนะครับก็เริ่มจากเป็นอสุจิผสมกับไข่เป็นไข่เป็นตัวอ่อนแบบไข่แล้วก็มาเป็นเลือดก้อนแล้วก็มาเป็นเนื้อก้อนในเนื้อก็จะมีกระดูกนะครับมีหนังหุ้มกระดูกก็เหมือนตัวเด็กทารกที่เราเห็นในภาพนี่แหละครับ หลังจากนั้นพอครบสี่สิบวันแล้วเป็นไงพอครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ซุมมายุรซาลุลมาลากูมาลิกัตก็จะถูกส่งมามาลิกัตก็จะต้องเข้ามาหา นะครับมดลูกแต่ละมดลูก ฟายุมฟะโกฟีฮิรัวแล้วก็เป่าวิญญาณใส่ไป นะครับ วิญญาณมาจากไหนเป็นที่รู้นะครับเราเนี่ยมีโลก โลกที่แรกก็คือโลกวิญญาณ นะครับหลังจากนั้นทารกก็มาเกิดในท้องแม่ ช่วงนี้เองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันวิญญาณที่อยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยก็จะถูกนำมา เป่าใส่ร่างของทารกเห็นไหมครับ สอดประสานกันดังที่เรียนกันมานะครับ พอเป่าวิญญาณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ครับ วายุมะรุ บิอัรบะอิกะลิมาเตนนะครับ มาลิกัตก็จะถูกใช้ให้บันทึกหรือกำหนดสี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ยักตุบุริสกอฮู กำหนดเรื่องริสกีของเขานะครับ อ่ามาดูประเด็นริสกีก่อนและประเด็นเดียวก่อนนะครับกำหนดเรื่องริสกีก็หมายความว่าพอหนึ่งร้อยสี่สิบวันแล้วเนี่ยก็จะถูกกำหนดไว้เลยว่า มาลิกาก็จะถูกมีคำสั่งจากอัลลอฮ์มาให้กำหนดให้เขานั้นมีริสกี นะครับมีริสกีสี่เท่าไหร่ล่ะสมมติตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยจะมีริสกีอยู่ประมาณ สามล้านนะยกตัวอย่าง สามล้านจะได้ริสกีเรื่อยไปนี่แหละครับตั้งแต่ ทำงานได้อะไรได้หรือแม้กระทั่งยังทำงานไม่ได้นะริสกีของเขาก็จะผ่านมาทางแม่ของเขาจากการดูแลของพ่อของเขาเรื่อยมานะครับจนกระทั่งตายเนี่ย สมมุติว่ามีอยู่สามล้าน ยังไงยังไงเนี่ยคนคนนี้หรือเด็กคนนี้ก็ต้องได้ริสกีสามล้านนี่มาแน่นอน นะครับได้ริสกีสามล้านนี่มาแน่นอน ภายใต้กรอบอย่างที่บอกว่าภายใต้กรอบของการดำเนินชีวิต นะครับการทำมาหากิน ก็ได้นะครับนี่เป็นส่วนมากหรืออยู่ๆก็จะมีส้มหล่นมานะครับอัลลอฮ์ให้มาเป็นมรดก ก็ได้นะครับมันเป็นหลายแบบแล้วแต่อัลลอฮ์จะกำหนด แต่กระบวนการว่าแนงยังไงยังไงก็ได้สามล้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าจะไม่ได้ แต่การดำเนินชีวิตของคนเนี่ยนะครับในดุนยาเนี่ย ก็จะกลัวจะมีความกลัวว่าแล้วเราจะเอาอะไรกินเช่นคนที่ยากจนนะครับเกิดขึ้นมานะพ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรทำมาหากิน นะก็จะพยายามที่จะ หากินกันตามตามอัตภาพ ทีนี้จะพูดให้ฟังว่า ริสกีเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้แน่ๆแต่ ผ่านการทดสอบอีกแล้วนะครับเพราะเราถูกเกิดมาในโลกนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเมื่อเพื่อการทดสอบเหมือนกันเพื่อถูกทดสอบ เพื่อถูกทดสอบนะครับก็มี บางคนเนี่ยนะครับทดสอบยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเขาจะถูกทดสอบด้วยกับริสกีที่ฮารอมก่อนนะครับ เหมือนกับมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีอยู่สองเคสที่เห็นมากับตาเลยนะครับเห็นมากับตาก็รู้จัก คนที่หนึ่งก็คือเขาก็จะมาเสนอว่าจบแล้วเนี่ยทำงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงินจบการเงินเกี่ยวกับการเงินแต่ทำงานเกี่ยวกับการเงินที่เกี่ยวกับระบบดอกเบี้ย นะครับ ระบบดอกเบี้ยเขาก็มาปรึกษากัน นะครับ ก็บอกว่า ถ้ามันเป็นของฮารอมเราไปเราไปทำเนี่ยริสกีที่ได้มาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นของฮารอมแล้วเราก็จะกินหมดเรื่อยไปเนี่ยแหละครับได้มามันก็หมดไปได้มาหมดไป แต่มันเป็นของฮารอมแต่มันไปมีน้ำหนักอยู่ในบัญชีข้างซ้ายของเราเป็นบาปให้กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรากินไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นบาปคือกินแล้วเป็นพิษกินแล้วเป็นพิษเหมือนกับคนกินยาพิษเนี่ยนะครับ เวลาหิวแทบตายนะครับเจอยาพิษตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วรู้ว่าเป็นยาพิษท่านจะกินไหม คงไม่กินเนี่ยนะครับเพราะว่ารู้แล้วถึงแม้ว่าจะหิวสักปานใดก็ตามเพราะมันเป็นยาพิษกินแล้วตาย เพราะนั้นอย่ากินดีกว่านะครับไปกินพืชกินผักกินใบไม้ดีกว่า เช่นเดียวกันถ้าคนมีอีหม่านอย่างเงี้ยถ้าทำงานในสิ่งที่มันผิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าไปทำมันเสียดีกว่านะครับยอมอดตายดีกว่านะครับออกมาละเหเร่ร่อนดีกว่า เพราะอะไรเวลาเรา กินของฮารอมทำงานของฮารอมไปเนี่ยลงโทษโลกหน้าอาคิเราะห์ยาวนาน นะครับ วันหนึ่งเท่ากับพันปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหว หลังจากนั้นเขาก็สะบัดนะครับเขาเขาก็เลือกที่จะไม่ไปทำงานที่มันเกี่ยวกับระบบดอกเบี้ยเขาก็อดทนอยู่ นะครับ หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งก็มีงานเข้ามาเหมือนกันนะครับในอัตราเงินเดือนใกล้เคียงกันแต่มาทำงาน เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นของฮารอมมันเป็นของฮาลาล เห็นไหมครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เงินเดือนเหมือนกับ เท่าๆกับไอ้งานแรกที่เขาจะไปทำนั่นแหละ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่า ตรงนี้พี่น้องจำให้ดีนะครับริสกีมันถูกกำหนดมาแล้วว่าจะได้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าเลือกจะทำงานหรือจะเอาริสกีที่ฮารอมหรือริสกีที่ฮาลาล ริสกีที่ฮารอมจะถูกเสนอกับเข้ามาก่อนเพื่อทดสอบถ้าเราคว้าริสกีที่ฮารอมนั้นนะครับเราก็จะได้อย่างนั้นแหละแต่มันเป็นของฮารอมมันเป็นบาปกับเรา แต่ถ้าเราอดใจไม่เอา ไม่มีก็ไม่ต้องมีนะครับไม่มีงานก็ไม่ต้องมีไปหางานอื่นไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเดี๋ยวอัลเลาะห์ก็จะให้งานใหม่เข้ามาซึ่งมีอัตราเงินเดือนเท่ากันแต่เป็นริสกีที่ฮาลาล ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็นำเสนอหะดีษไว้แต่เพียงช่วงนี้ช่วงเดียวแต่มุ่งเน้นประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องของริสกีนะครับยังไงยังไงอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วอัลลอฮ์ให้มลาอิกะฮ์กำหนดเขียนไว้แล้วว่าเราจะได้เท่าไหร่ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์